สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราจากช่องอร่อยร้องไห้ ช่องที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักแล้วก็ชิมของอร่อยอร่อยในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ยังไงถ้าไม่อยากพลาดร้านที่เราจะพาไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน พวกเราทีมงานอร่อยร้องไห้ อยากพาทุกคนไปทานอาหารจานด่วน และข้าวราดแกงอร่อยๆในจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อพูดถึงอาหารจานด่วนและข้าวราดแกง คงไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะเป็นอาหารที่อยู่คู่คนไทยมายาวนาน กินง่ายๆ เหมาะสำหรับชีวิตที่เร่งรีบในทุกวันนี้มาก วันนี้เราเลยพาทุกคนมาที่ร้านราดหน้าข้างแมคคอร์มิคค่ะ ร้านจะตั้งอยู่ติดกับโรงพยาบาลแมคคอร์มิค บนถนนห้วยแก้วนวรัตน์ มีทุกอย่างที่สำคัญราคาไม่แพง การันตีความอร่อยจากที่เปิดมายาวนานกว่า สิบ ปี ด้วยการเลือกใช้วัตถุดิบในการปรุงอาหารที่สดใหม่ สะอาด ปลอดภัยนั่นเองค่ะ มีเมนูอาหารตามสั่งให้เลือกเยอะมากค่ะ ราคาเริ่มต้นแค่ สี่สิบ บาท อาทิ ราดหน้าหมู ไก่ ผัดซีอิ๊ว ก๋วยเตี๋ยว ข้าวหมูแดง ข้าวราดแกง และอีกมากมาย เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าพวกเราจะทานอะไรกันบ้าง ไปเลยค่ะ เมนูแรกเราสั่งเป็นเมนูที่มาร้านนี้แล้วพลาดไม่ได้ อย่างราดหน้านั่นเองค่ะ เราเลือกเป็นราดหน้าหมู ธรรมดาราคา สี่สิบ บาท ถ้าพิเศษราคา สี่สิบห้า บาท เส้นก๋วยเตี๋ยวที่เอามาผัดน้ำมันคลุกเคล้ากับซีอิ๊วดำ เส้นนุ่มมาก ได้กลิ่นหอมซีอิ๊วดำ ราดด้วยน้ำราดหน้าเข้มข้นที่ทำจากซุปกระดูกผสมแป้งมัน ส่วนตัวหมูหมักนุ่มละมุนมากค่ะ อร่อยจริงๆ เมนูถัดมาเราสั่งเป็นข้าวผัดกุ้งค่ะ ถ้าเป็นข้าวผัดหมูกับไก่ราคา สี่สิบ บาท ส่วนข้าวผัดกุ้ง ห้าสิบ บาท ตัวข้าวผัดผัดกับไข่ ผักคะน้า แครอท หอมหัวใหญ่ และเครื่องปรุงอื่นๆออกมา เม็ดข้าวเรียงสวย สีสันสวยงาม กุ้งได้เยอะมาก คุ้มมากค่ะ รสชาติกลมกล่อม กลิ่นหอมชวนน่าทานมาก มีเครื่องเคียงอย่างแตงกวา มะนาวให้ด้วยค่ะ ใครชอบเปรี้ยว บีบมะนาวลงไปเล็กน้อย อร่อยอีกแบบค่ะ เมนูสุดท้ายเป็นก๋วยเตี๋ยวเครื่องปลาค่ะ ราคา สี่สิบห้า บาท ตัวน้ำซุปหวานกลมกล่อม เส้นเล็กก็นุ่มดี เครื่องปลาให้มาเยอะเหมือนกันค่ะ อร่อยและอิ่มมากค่ะ ราคาไม่แพง ถ้าใครผ่านมาแถวนี้ ลองมาชิมกันนะคะ รับรองได้ของอร่อยๆ ราคาถูก คุณภาพดีแน่นอนค่ะ
ขอขอบคุณที่ดูมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้านล่างเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย